กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองราคาเบาๆนะคะ เข้าไร่เข้าสวนสบายค่ะ รถกระบะแคปพร้อมใช้นะคะ ขับขี่ได้สบาย มิตซูบิชิสตราด้า สองจุดห้า เทอร์โบนะคะ รถกระบะปี เก้าเจ็ด ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า เครื่องเทอร์โบดีเซลประหยัดสุดๆนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ขับเบาสบาย สภาพสวยทรงดี ล้อแม็กสวยครบชุดด้วยนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะ เข้าชิดเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุด แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟติดครบนะคะ ภาษี หกแปด มีนาเล่มชุดโอนครบ หม้อน้ำมีเนียม พัดลมไฟฟ้าค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางดอกดี คัสซีสวยค่ะ บอดี้ไม่ผุนะคะ พื้นกระบะสวย ฝาท้ายเปิดได้ปกติค่ะ ราคาคันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เน้นตามสภาพนะคะ สนใจนัดดูรถตัวจริง ติดต่อสอบถาม ติดต่อได้ตาม ช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรคนขายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ